มีอาการเหม็นผัว เจนี่ทะเลาะมิกกี้ทุกวันจนอยากจะกรี๊ดใส่ลั่นต้องทำงานเพราะเงินสำคัญ ลูกเราจะอยู่อย่างไร เจนี่รับฮอร์โมนเปลี่ยนเหม็นผัวทะเลาะกันตลอดจนบางทีต้องอยากกรี๊ดใส่ บอกหวานน้อยลงต้องทำงานดูแลลูกหาเงิน สามีไม่มีสิทธิ์น้อยใจ ลั่นมีอะไรพูดกับสามีตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ไม่ใช้ชีวิตอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ต้องทำงานเพราะเงินสำคัญ ได้รับความสนใจอย่างมากหลังมีคำใบ้ออกมาให้ทายว่าความรักนางเอกสายแบ๊วไม่หวานแล้ว แต่เจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ก็ออกมาเปิดใจว่าตนกับสามีมิกกี้นวลอัลภาชน์ยังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเดียวกัน ส่วนความสัมพันธ์สามีภรรยา ทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่ ทะเลาะเรื่องจุกจิกทุกวัน รับพอมีลูกแล้วความหวานลดลง จะเหลือหรอทะเลาะกันตลอด ทะเลาะกันทุกวันเรื่องอะไรแบบจุกจิกพวกนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องของคนสองคนมาอยู่ด้วยกันแล้วไม่เคยมีลูก และการเลี้ยงเด็กเราไม่ได้มีพี่เลี้ยงไง พอไม่มีพี่เลี้ยงมันก็จะเป็นเรื่องที่ใหม่มาก ถามว่าความหวานลดน้อยลงเจนลดตลอดเลย เพราะเราสองคนต้องโฟกัสโนล่า เพราะตอนนี้โนล่าเป็น center มาก เขาเหมือนเป็น boss เราสองคนก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดจริงๆ รับช่วงนี้อาการเหม็นผัว ทำอะไรขัดหูขัดตาไปหมด ลั่นตนอายุมากกว่าสามีเห็นอะไรมาเยอะ คุยกันตรงๆไม่อ้อมค้อม ไม่ใช่ชีวิตในทุ่งลาเวนเดอร์ ฮอร์โมนด้วยค่ะ เคยได้ยินไหมคะเหม็นผัว มันก็มีบ้างทำอะไรก็ขัดหูขัดตา ชีวิตก็ค่อนข้างไม่ได้หวานเหมือนกับตอนที่ยังไม่มีโนราที่ต้องจับมือกันตลอดเวลา เลี้ยงลูกความเห็นไม่ตรงกันก็จะบอกกันตรงๆ พูดเลยไม่เห็นตรงกันตลอดเวลาเราก็ไม่คิดว่าความคิดของเราถูกต้องเสมอ